ค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านคะ ตอนนี้อยู่กับดิฉันพัชนิดารุ่งแสงกับข่าว TJNEWS และรายการเล่าเรื่องผ่านตำนาน ซึ่งวันนี้ดิฉันก็ได้มาถ่ายทำหรือว่าเก็บภาพข่าวของงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ที่ว่าการอำเภอปงนะคะ ซึ่งในค่ำคืนนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะได้ชมความงดงาม หรือว่า งานลอยกระทงของอำเภอปงสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ ยังไงแล้วก็ฝากติดตามในช่วงรายการของ TJNEWS แล้วก็เล่าเรื่องผ่านตำนานของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพในค่ำคืนนี้กันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะได้รับชมนะคะว่าความงดงามของกระทงแต่ละหมู่บ้านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างกับพัชนิดารุ่งแสงค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันพัชนิดารุ่งแสงกับการรายงานข่าวจากสำนักข่าว TJNEWS และรายการเล่าเรื่องผ่านตำนานทางช่องทาง YouTube เพียงคุณผู้ชมกดเข้าไปรับชมทางช่องทางนี้ก็จะได้พบกับดิฉันและทีมงานนะคะ และในวันนี้เราพบกันนอกจากจะเป็นวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง แล้ว ก็ยังตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเป็นวันลอยกระทง ซึ่งในหลายๆจังหวัดก็ได้มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงนี้กันนะคะ โดยเฉพาะจะพูดถึงลอยกระทงนั้น เราจะนึกถึงการจัดงานเผาเทียนเล่นไฟลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัย หรือมาทางภาคเหนือก็จะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ จะเป็นที่รู้จักสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างชาติกันนะคะ และค่ำคืนนี้ดิฉันก็ยังคงรายงานการจัดงานประเพณีลอยกระทงอยู่ที่อำเภอปง จังหวัดพะเยา ซึ่งในปีนี้ก็จะใช้ชื่อว่าโครงการจัดงานประเพณีลอยกระทง ณ หลังที่ว่าการอำเภอปง จังหวัดพะเยา ดำเนินการโดยเทศบาลตำบลปง ร่วมกับอำเภอปง และจัดขึ้นเพียงวันเดียวเท่านั้น ก็คือในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงประเพณีลอยกระทงกันสักนิดนะคะคุณผู้ชม ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีอันสำคัญที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งเป็นประเพณีโบราณของอินเดีย ที่ทางประเทศไทยของเรานั้นรับเข้ามาปฏิบัติตามที่ได้มีการบันทึกเอาไว้นะคะว่าได้มีนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ซึ่งเป็นผู้ที่ประดิษฐ์กระทงขึ้นมาเป็นครั้งแรก โดยได้มีการนำดอกโคทม ซึ่งเป็นดอกบัวที่บานในเฉพาะวันเพ็ญเดือน สิบสอง เท่านั้น แล้วนำมาใส่เทียนประทีปเพื่อนำไปบูชารอยพระพุทธบาท แต่ในสมัยต่อๆมาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงจากดอกบัวมาเป็นการใช้ต้นกล้วยแล้วประดับประดาไปด้วยดอกไม้หรือว่าใบตอง แล้วนำมาพับจนเกิดความสวยงามสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน และในสมัยปัจจุบันก็ได้มีการคิดค้นทำกระทงด้วยวัสดุจากธรรมชาติหรือบางแห่งเราจะเห็นได้ว่าจะมีการใช้ขนมปังและวัสดุอื่นๆที่สามารถย่อยสลายในน้ำได้ง่ายขึ้นนำมาตกแต่งเป็นกระทงอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่า ทุกๆภาคของประเทศไทยเรานั้นก็จะมีประเพณีที่เรียกแตกต่างกันออกไปบ้างอย่างเช่นภาคเหนือ ส่วนมากก็จะนิยมทำโคมลอยซึ่งเรียกกันว่ายี่เป็งหมายถึงว่าการทำบุญในวันเพ็ญเดือนยี่โดยได้นับจากปฏิทินในแบบฉบับของล้านนาก็คือตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองในแบบไทยนั่นเองค่ะ พูดถึงโคมหรือว่าโคมลอยที่เรามักจะเห็นการจุดไฟแล้วมันจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านั้น เจ้าโคมลอยนี้ส่วนใหญ่แล้วจะทำด้วยกระดาษสาติดบนโครงไม้ไผ่ซึ่งจะมีการทำมากมายหลากหลายสีด้วยกันแล้วจุดโคมนี้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าบนอากาศก็จะมีความเชื่อกันว่าเป็นการปลดปล่อยความทุกข์ความโศก ปล่อยเรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตให้พ้นตัวโดยให้ล่องลอยไปกับอากาศ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อใดที่มีเทศกาลลอยกระทงครั้งใดนะคะก็จะมีการนำโคมลอยขึ้นปล่อยไปบนท้องฟ้ากันมากมายเลยนะคะ แต่ในเรื่องของการปล่อยโคมไฟหรือว่าโคมลอยในยุคปัจจุบันก็ควรระมัดระวังอย่าละเลยในเรื่องของฟืนไฟไปด้วยเพราะว่ายุคสมัยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก สภาพบ้านเรือนของประชาชนก็จะแออัดกันมากขึ้น ดังนั้นโอกาสที่จะมีลูกไฟจากโคมลอยลอยหล่นลงมาอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนทางด้านของภาคอีสานก็จะเรียกกันว่าสิบสองเพ็งก็หมายถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองเช่นกันนะคะคุณผู้ชม ส่วนทางด้านภาคกลางส่วนใหญ่ของเมืองหลวงนั่นก็คือกรุงเทพมหานครนั้นสมัยก่อนที่โด่งดังที่สุดก็คือการจัดงานลอยกระทงที่วัดภูเขาทอง ซึ่งเขาก็จะมีการจัดหลายๆวันหลายๆคืนเรียกได้ว่าจะเที่ยวลอยกระทงต้องไปที่วัดภูเขาทองกันนะคะและทางด้านภาคใต้ก็จะมีการจัดงานมีการประกวดกระทงมีการรำโนราที่สวยที่สุดก็จะอยู่ทางภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อตะกี้ดิฉันได้พูดถึงโคมลอยไปแล้วนะคะนึกขึ้นได้ว่าในหลายๆพื้นที่ของภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะมีการประดับประดาไปด้วยตุงเช่นกันบางท่านถามกันเข้ามาว่าตุงคืออะไรเห็นเขาใช้ในการประกอบพิธีต่างๆมันคืออะไรนะคะก็พอจะจำได้คร่าวๆนะคะว่าตุงนั้นก็คือธงแขวนชนิดหนึ่ง หรือว่าอีกแบบหนึ่งในศิลปะล้านนาเราจะพบเห็นได้ทางภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่นะคะซึ่งตุงนี้จะทำด้วยผ้าไม้หรือว่าทำด้วยไม้โลหะหรือกระดาษก็มีนะคะตัวตุงนี้จะมีลักษณะแถบยาวๆห้อยลงมาจะใช้ประดับประดาหรือว่าประกอบพิธีกรรมต่างๆตามความเชื่อทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและใช้ในพิธีทางศาสนาในงานมงคลหรืองานอมงคลแต่ก็จะมีรายละเอียดของลวดลายที่บ่งบอกแตกต่างกันออกไปในลักษณะของการที่เราจะนำไปใช้ในงานนั้นๆนั่นเองค่ะ
ทุกสื่อทุกช่องนะคะตอนนี้
ครับตอนนี้เราจะบันทึกภาพครับ
คุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในบริเวณการจัดงานลอยกระทงที่หลังที่ว่าการอำเภอปงจังหวัดพะเยาซึ่งงานนี้จัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลปงร่วมกับอำเภอปงค่ำคืนนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวได้มาทำการนำกระทงเล็กที่ผลิตหรือว่าทำมาจากวัสดุที่ย่อยสลายในน้ำได้ง่ายเพื่อเป็นการบูชาขอขมาต่อพระแม่คงคาเทพแห่งสายน้ำผู้ที่ทำให้ สายน้ำหล่อเลี้ยงสรรพชีวิตไม่ว่าจะเป็นมวลมนุษย์หรือว่าสรรพสัตว์และธรรมชาตินะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็น่าจะมาจากความเชื่อความนับถือที่ว่าเราจะได้แสดงความสำนึกในพระคุณของพระแม่คงคาหรือสายน้ำที่ได้หล่อเลี้ยงให้ความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื่นแก่สรรพชีวิตและยังเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่เราหมู่มวลมนุษย์ได้ชำระล้างหรือสิ่งสกปรกลงไปในแม่น้ำลำคลองต่างๆแล้วเรานะคะก็ยังมีความเชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการสะเดาะเคราะห์ฝากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บไปกับกระทงให้สายน้ำได้พัดพาไปเราจะเห็นได้ว่าแทบทุกคนที่นำกระทงเล็กมาในวันนี้ก็ได้ทำการอธิษฐานก่อนที่จะนำกระทงลงปล่อยไปตามสายน้ำซึ่งบางท่านก็มากันเป็นครอบครัวบางท่านก็มากันเป็นคู่น่ารักเลยทีเดียวค่ะและในค่ำคืนนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะมาส่งท้ายกับการเก็บภาพบรรยากาศงานลอยกระทงที่นี่อำเภอปงจังหวัดพะเยากันนะคะ
เสลี่ยมสุโขทัยครับมันๆคืนนี้บนเวทีครับ
พัชนิดารุ่งแสงรายงาน
ถึงเวลาตามความประสงค์เปิ้นแห่กระทงกันมาจองจอง จะกวดเศรษฐีในกระทงพี่น้องทั่วทุกแห่ง แห่กันมา ลอยกระทงปีนี้ตามประเพณีเปิ้นมีจัดไว้ถึงเดือนสิบไปเดือนสิบสอง ประเพณีล้านนาตกมาละ เมื่อถึงวันเพ็ญ
เอ้ยมาแล้ว
โอ้โหมันเลยครับ
เพราะทุกที่ป้าทะสมการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีฟ้า
ลอยกระทง
ลำวงวันลอยกระทง
จะส่งให้เราสุขใจ
ไปเลยครับเป็นวงเลยครับเป็นวงเลยครับ ไปเรื่อยๆครับตามตามท่านประธานเลยครับตามท่านประธานครับเป็นวงเลยครับ เป็นสลิงเราทั้งหลายชายหญิง วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ที่สะพานดอนแก้วครับ ลอยกระทงเออลอยเป็นภาพสวยงามมาก
นะ
แล้วขอเชิญดอนแก้วออกมาลำวง ลำวงวันไหน
โอ้โห เป็นภาพที่
ประทับใจมาก
นะคะค่ะ เออพ่อเมืองปงแม่เมืองปงของเรานะคะนำทีมมอบความสุขให้พี่น้อง
เราขอเพลงเดียวนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการประกาศผล
ลำวงไม่เป็นไรให้เรา
ไม่ลำตามไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยลำไป
ลำไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร
จะบอกลายเราสุข
ใจ
จะส่งให้เราสุข